สำนักการช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้บริจาคโลหิตผ่านวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ เป็นการส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยให้กับผู้ป่วย ที่สำนักการช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายธีรชัยเทพนอก ผู้อำนวยการสำนักการช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานำบุคลากรและเจ้าหน้าที่บริจาคโลหิตผ่านวิกฤตโรคระบาด ส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยให้กับผู้ป่วยท่ามกลางการจัดระบบการรักษาระยะห่าง Social Distancing เป็นอย่างดี โดยวันนี้ค่ะ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย ได้นำรถรับบริจาคโลหิตมารับบริจาคถึงที่ พร้อมนำหน้ากากผ้ามามอบให้กับผู้บริจาคโลหิต ขณะที่สำนักการช่างยังได้นำก๋วยเตี๋ยวมาบริการให้ผู้บริจาคโลหิตได้รับประทานด้วยค่ะ
ด้านนายธีรชัยเทพนอกผู้อำนวยการสำนักการช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าร้อยตรีหญิงระนองรักสุวรรณชวีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องของการบริจาคโลหิตเพราะเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในเรื่องของการให้แก่บุคลากรในสังกัดพร้อมทั้งเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในช่วงภาวะโควิด สิบเก้า ระบาดด้วยเพราะโลหิตจำนวนหนึ่งยูนิตนะคะสามารถนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้หลายคนตนจึงได้ประสานไปยังภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยนำรถมารับบริจาคโลหิตณสำนักงานและก็ได้มีการประชาสัมพันธ์การเตรียมตัวก่อนการบริจาคโลหิตไปยังบุคลากรทุกท่านส่งผลให้วันนี้สามารถบริจาคโลหิตได้เกินครึ่งทางนี้สำนักการช่างนะคะก็จะได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตต่อเนื่องไปอีกทุกๆสามเดือนค่ะ
ด้านเทคนิคการแพทย์หญิงสิริรักษ์เพียขุนทศ หัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย กล่าวว่าขณะนี้ปริมาณโลหิตยังคงต้องการอีกเป็นจำนวนมาก และต้องการทุกกรุ๊ป ผู้สนใจสามารถบริจาคได้ทุกวันค่ะ ที่ห้องรับบริจาคโลหิต สภากาชาดไทยทั้งสองแห่ง ได้แก่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมา สภากาชาดไทย ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดทำการในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา และห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยชั้น แอล จี Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดทำการในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หน่วยเคลื่อนที่และสาขาบริการโลหิตโดยผู้บริจาคนะคะก็จะได้รับแอลกอฮอล์เจลและหน้ากากผ้าเป็นที่ระลึกค่ะ ส่วนห้องรับบริจาคโลหิตภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานั้น ขณะนี้ปิดทำการชั่วคราวไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ